ครับ อลังการงานบวบพี่น้อง ครับ บวบนี่โลละ 1,000 พุ้นได้ครับ เดี๋ยวบ่าวโชคสิบอกนะครับว่าเป็นหยังคือโลละ 1,000 พี่น้อง ครับ แม่นเบิดครับ เฮ็ดมาประมาณ 2 ปีแล้วครับ เฮ็ดได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง บวบโลละ 1,000 ครับ งามๆ ดกๆ เลยครับพี่น้อง ครับ สวนนี้ก็พิกัดอยู่ใกล้ๆ ตลาดโคกระบือครับ อำเภอศรีบุญเรืองครับ อันนี้ครับพี่น้อง กิโลละ 1,000 ที่กิโลละ 1,000 นี่คือเพิ่นบ่ได้ขายหน่วยนะครับ ไม่เก็บลูกขายครับ แต่ว่าเพิ่นปลูกเพื่อจำหน่ายเมล็ดครับ หมายความว่าเพิ่นปลูกให้บริษัทครับ สิมีบริษัทมาปลูกให้นะครับ บริษัทก็เป็นบริษัทเม็ดที่เฮาซื้อเมล็ดพันธุ์ทั่วไปนี่แหละครับ เพิ่นจะมาให้เกษตรกรปลูกให้แบบนี้ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ฝ้ายที่ผูกไว้นี่คือเพิ่นผสมแล้วนะครับ ผสมพันธุ์เรียบร้อยนะครับ ก็จะปลูกบวบอีกพันธุ์หนึ่งครับ ปลูกบวบอีกพันธุ์หนึ่ง แล้วก็เอาดอกตัวผู้มาผสมครับ ลูกใดหน่วยใดผสมแล้ว เพิ่นก็จะผูกไว้ครับ นี่คือผสมแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ครับ ฝ้ายคนละสีนี่คือเป็นคนละชุดสินะครับ พี่น้อง ก็ผูกไว้ให้เห็นครับ หลังจากนั้นพอเวลามันแห้งครับ เพิ่นก็จะเคาะเมล็ด เคาะเมล็ดไปขายครับ กิโลละ 1,000 บาท ขายให้บริษัทครับ บริษัทคือลงทุนให้ครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นต้องการเกษตรกรอีกประมาณสองสามเจ้าครับ พื้นที่ก็มีอยู่ได้ครับหม่องนี้ พื้นที่มีหลายอยู่ ถ้าผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งครับ สวนอยู่ตรงข้ามครับ ตลาดนัดโคกระบือครับ ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอศรีบุญเรืองครับ ก็แวะเข้ามาได้ครับ มาเบิ่ง นี่ครับ ที่พี่น้องเห็นนี่คือบวบเบิดละครับ กิโลหนึ่งนี่ใช้บวบประมาณ 30 ลูกครับพี่น้อง จากการสอบถามของป้าที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ ป้าสวยครับ เพิ่นเฮ็ด นะครับพี่น้อง งามๆ เนาะ สะออนครับ เพิ่นปลูกได้เนาะครับเนาะ การปลูกก็ดูแลโดยบริษัทครับ เพิ่นจะมาดูแลให้ เฮาก็แค่ทำตามวิธีเพิ่น เอาดอกตัวผู้มาผสมดอกตัวแม่ครับ ที่เฮาเฮ็ดนี่แหละครับ อันนี้ครับ พาพี่น้องชมครับ สุดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับ สุดทางเลย พาชมสุดทางเลยพี่น้อง งานบวบครับ เนื้อที่ 1 ไร่ครับ โอ้ 1 ไร่นี่ผมว่าสร้างเงินได้หลายเด้อครับนี่ 30 หน่วย 1,000 เนาะครับเนาะ แล้วก็สิมีหักนั่นหักนี่เนี่ย ผมว่าเหลืออยู่ เพิ่นว่ามันได้ดีอยู่ครับ การปลูกบวบนี่มันได้ดีอยู่นะครับ ครับ มาตรฐานเลยครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง เกษตรกรท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้ๆ อำเภอศรีบุญเรืองครับ ก็สนใจก็แวะเข้ามาได้ครับ เพิ่นต้องการอีกสองคนครับ เมื่อกี้แวะเข้าไปสอบถามทางป้าเพิ่นครับ ดอกงามๆ เลยครับ ยืนงงในดงบวบ ครับพี่น้องเอ้ย งามขนาด ได้ความรู้พร้อมได้ครับ ถ้าได้มาเฮ็ดนี่คือเฮาสามารถเอาไปปรับใช้กับพืชชนิดอื่นได้นำนะครับ ครับ ถ้าเฮาปลูกบวบได้แบบนี้นะครับ ปลูกพืชชนิดอื่นก็จะเป็นคล้ายๆ ลักษณะเดียวกันนะครับ ผมว่าการปลูกพืชทุกอย่างมันต้องมีปุ๋ยครับ แล้วก็มีการฉีดยาฮอร์โมนต่างๆ ครับ มันจั่งจะได้ผลดีครับ บางครั้งก็เป็นวิธีเคล็ดลับของไผของมันเนาะครับ ครับ ข้างหน้าก็สิเป็นโคกระบือครับ ตลาดนัดโคกระบือ แล้วก็มีโรงโม่หินครับ โรงโม่หินสองโรงครับ นี่ก็สวนเพิ่นก็มานี่ครับ มาจากอำเภอศรีบุญเรืองครับ ทางพุ้นโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลศรีบุญเรืองนะครับ มาทางพุ้นล่ะครับ แล้วก็ขี่มาทางพี้ละนะครับ ก็มาง่ายอยู่ครับ อยู่ใกล้ๆ โรงโม่หิน ตลาดนัดโคกระบือนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งครับ บ่าวโชคก็ผ่านมาก็เลยสะออนนะครับ สะออนบวบเพิ่นก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ บวบกิโลละ 1,000 มันเป็นแนวใดนะครับ ผมก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง พอดีป้าเพิ่นก็บอกว่า ป้าสวยเพิ่นบอกว่าอยากได้คนอีกสองคนอยู่ มาเฮ็ดซอยแหน่ เพิ่นเฮ็ดบ่ไหวครับ เพิ่นก็ผู้เดียว เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะครับ เพิ่นก็เลยว่าต้องการคนที่สิมาเฮ็ดซอยนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดซอยแบบอันนั้นเด้ครับ คือเฮ็ดเอาเองเลยนะครับ เฮ็ดเอาเองคือเพิ่นเฮ็ดนี่แหละครับ แต่ว่าที่หยังเพิ่นก็มีให้แล้วครับ ที่ก็ทางพู้นล่ะครับ พู้นครับ ไกลๆ พู้นน่ะ มันว่างอยู่ครับ ว่างประมาณเกือบ 10 ไร่พู้นล่ะ ก็คือมีที่แล้วนะครับ ก็มาคุยรายละเอียดกันกับเพิ่นเอาเองนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจครับ ที่อยู่ละแวกใกล้ๆ นะครับ อยู่อำเภอศรีบุญเรือง ที่สามารถสิมาดูแล มาเบิ่งผักเบิ่งหยังได้นะครับ ก็มาพูดคุยกับเพิ่นเบิ่งครับ ปลูกบวบ นี่ครับ บ่ธรรมดาเด้ครับนี่ ดกขนาด เฮ็ดการเกษตรผมว่าถ้าอยากเก่งก็นี่แหละครับ ต้องมาใช้ประสบการณ์มาเรียนรู้กับคนที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ เป็นบริษัทเป็นเกษตรกรโดยตรงนะครับ ก็จะได้ความรู้เพื่อเอาไปพัฒนาปลูกพืชชนิดอื่นๆอีกนะครับ นี่ครับ พาพี่น้องชมนะครับ 30 ลูก 1,000 บาทครับ ขายเมล็ดเด้อครับ บ่ได้ขายหน่วยครับ ขายเมล็ด ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ บ่าวโชคก็มาแต่โรงพยาบาลครับ ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ว่าบักบวบงามๆนี่เป็นแนวใดครับ คือได้กิโล 1,000 บาทครับ ก็คือขายเมล็ดครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามครับ สวัสดีครับ